สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องจริงๆกับชินผมชินนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องบุคคลคนหนึ่งที่ผมเคยเล่าไปเมื่อนานมาแล้วนะครับก็คือจงอู๋เอี้ยนที่เป็นฮองเฮาอัปลักษณ์นะครับในสมัยชวนเชียวจ้านกัวนะครับผมซึ่งในสมัยจ้านกัวเนี่ยอ่าอย่างที่เรารู้กันเนาะประเทศจีนก็ยังไม่ได้รวมเป็นปึกประเทศเดียวกันยังคงแบ่งเป็นแคว้นแคว้นต่างๆนะครับซึ่งจงอู๋เอี้ยนเนี่ยก็เป็นคนแคว้นฉีนะครับซึ่งแคว้นฉีเนี่ยพื้นที่ของเขาก็จะอยู่ประมาณแถบซันตงในสมัยนี้นะครับผมชื่อของจงอู๋เอี้ยนเนี่ยอาอาจจะไม่ได้ชื่อจงอู๋เอี้ยนแต่เขาแซ่จงหลีอ่าชื่อว่าชนแต่ก็เรียกว่าจงอู๋เหยียนเพราะว่าอู๋เหยียนเนี่ยมันเป็นชื่อสถานที่ที่คนนี้เกิดนะครับผมตอนนั้นเขาหลายๆคนก็เลยเรียกเขาว่าจงอู๋เหยียนนะครับโดยจงอู๋เหยียนเนี่ยแต่งงานตอนอายุสี่สิบนะครับซึ่งเหมือนกับแม่ของปุกเจเทียนเลยแม่ของปุกเจเทียนก็อายุสี่สิบถึงแต่งงานจงอู๋เหยียนเขาก็แต่งงานตอนอายุสี่สิบและเขาตั้งเป้าว่าเขาจะต้องแต่งงานกับผู้มีอำนาจแต่งงานกับอองนะครับโดยหน้าตาของจงอู๋เยี่ยนเนี่ยก็หน้าตาค่อนข้างอัปลักษณ์นะครับอัปลักษณ์ยังไงอ่าอันนี้ ต้องขอเล่าก่อนเนาะคือในยุคจีนโบราณเขาก็จะมีการตัดสินใจคนจากภายนอกอยู่แล้วเนาะว่าผู้หญิงสวยต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งจงอู๋เยี่ยนเนี่ยเขาเป็นคนที่หน้าตาที่บันทึกไว้ดังนี้นะครับก็คือ งกหน้าผากเนี่ยเหมือนยุบลงไปนะครับแล้วก็ตาเนี่ยก็ยุบเข้าไปอ่ามีพุงนะครับพุงนี่เหมือนกับคนตั้งครรภ์นะครับจมูกเนี่ยก็คือชี้ไปข้างหน้าก็คือเห็นรูจมูกสองข้างแล้วก็มีลูกกระเดือกด้วยนะครับผมนอกจากนั้นนะครับหัวก็ใหญ่ผมก็น้อยนะครับก็มีหัวล้านนิดๆนะครับส่วนสีผิวเนี่ยก็เป็นผิวดำนะครับซึ่งทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยมันค่อนข้างขัดกับสิ่งที่อ่าคนสมัยนั้นว่าผู้หญิงสวยต้องเป็นยังไงนะครับผมดังนั้นจงอู๋เยี่ยนเนี่ยก็โดนหัวเราะเยาะบ่อยครั้งนะครับว่าเนี่ยฝันไปเถอะจะแต่งงานกับอองหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะจะแต่งงานกับอองโดยเรื่องราวของจงอู๋เยี่ยนในประวัติศาสตร์จริงๆเขาบันทึกไว้ไม่เยอะเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเล่าละครที่แต่งขึ้นมาเพื่อเชิดชูชื่นชมจงอู๋เยี่ยนในการกล้าที่จะเสนอความคิดเห็นต่อฉีเซียนหวังนะครับผมโดยเรื่องเล่าก็คือในช่วงเริ่มต้นของฉีเซียนหวังเนี่ยฉีเซียนหวังค่อนข้างหลงใหลในความสบายนะครับก็คือเรียกผู้หญิงมาเต้นรำร้องเพลงทุกคืนนะครับ จนจงอู๋เยี่ยนรู้สึกว่าไม่ไหวละเลยเข้าเฝ้าอ๋องนะครับซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยการเข้าเฝ้าอ๋องอย่างนี้มันก็อาจจะทำให้เขาถูกประหารชีวิตได้แต่เขาก็กล้าที่จะเข้าไปทูลนะครับว่าเนี่ยบรรพบุรุษกว่าจะได้พื้นที่แต่ละที่มาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะเราควรที่จะตั้งใจทำงานไม่ควรที่จะหลงใหลในความสะดวกสบายความสนุกสนานนะครับ หลังจากที่ฉีเซียนหวังได้ยินดังนั้นนะครับเขาก็รู้สึกถึง ความผิดของตัวเองรู้สึกผิดก็เลยมีการให้ผู้หญิงที่อยู่หลังวังของเขาออกไปหมดแล้วก็แต่งตั้งจงอู๋เอี้ยนเนี่ยเป็นฮองเฮานะครับเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าตัวเองนั้นไม่ได้รักความสวยอย่างเดียวและเตือนสติตัวเองจนทำให้แคว้นฉีเนี่ยก็มีพละกำลังมากขึ้นในสมัยนั้นโดยจริงๆถ้าในประวัติศาสตร์นะครับเรื่องราวของจงอู๋เอี้ยนก็จบเพียงแค่นี้มันไม่ค่อยมีอะไรที่มากกว่านี้ส่วนเรื่องเล่าต่างๆที่ถูกแต่งขึ้นมาเป็นบทละครก็ดีหรือเรื่องเล่าก็ดีนะครับมักจะให้จงอู๋เอี้ยนมีความฉลาดมากขึ้นหรือว่าให้เขาสามารถเป็นแม่ทัพที่จะออกไปสู้รบกับแคว้นอื่นๆได้นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับก็แสดงถึงความชื่นชอบของคนรุ่นหลังที่มีต่อจงอู๋เอี้ยนนะครับดังนั้นจริงๆแล้วว่าใน จงอู๋เอี้ยนในประวัติศาสตร์จริงมันมีเรื่องเล่าที่ไม่ค่อยเยอะมีแค่ตอนที่เขามาเสนอตัวเองเพื่อเป็นฮองเฮานอกจากนั้นก็คือเรื่องที่จะพูดถึงฉีเชี่ยนวังไม่ให้เขาเนี่ยที่จะหลงใหลในความสนุกมากเกินไปแต่นอกจากนั้นก็จะไม่มีแล้วนะครับถ้าอยากรู้อะไรอีกสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเราเจอกันครับสวัสดีครับ